เพื่อนๆเคยเจอปัญหาเวลาที่เราเสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทีไรแล้วเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วก็จะตัดวงจรทุกครั้งหรือไม่ครับ และคลิปนี้เราจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วนั้นตัดวงจรครับ ถ้าเราไล่สายที่มาให้เต้ารับตัวนี้นะครับ ก็จะมีสายลาย1เส้นจากเบรกเกอร์ลูกย่อย สายนิวทรัล1เส้นจาก neutral bar และสายกราวด์อีก1เส้นจาก ground bar ครับ ซึ่งถ้าเราไล่ดูสายที่เต้ารับตัวนี้นะครับ สายลายมาต่อที่ขั้ว L นั้นถูกต้อง สายนิวทรัลมาต่อที่ขั้ว N นั้นถูกต้อง และสายกราวด์มาต่อที่ขั้ว G นั้นถูกต้อง แต่ที่ไม่ถูกต้องก็คือมีการพ่วงสายระหว่างขั้ว N และขั้ว G ของเต้ารับตัวนี้ถึงกัน ซึ่งไม่ถูกต้องครับ แนวทางการแก้ไขนะครับ ให้เพื่อนๆตัดไฟที่เบรกเกอร์ แล้วทำการปลดสายที่ต่อระหว่างขั้ว N และขั้ว G ของเต้ารับออกครับ เช็คการเข้าสายให้ถูกต้องนะครับ แล้วทำการจ่ายไฟ เพื่อนๆก็จะสามารถใช้งานเต้ารับไฟฟ้าตัวนี้ได้ตามปกติครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ